แช่มาไว้ตรงของยายอยู่จ้ะยายแช่มาไว้ของยายอยู่ เปิดเข้าไปเบิ่งได้จ้ะพี่น้องเพราะว่า มีผู้ใดเป็นคือของยายบ่จ้า แต่ว่าช่องอื่นก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้อง จะเป็น บ่กล้าไลฟ์สดพี่น้องเลยเฮ็ดเป็น ถ่ายทอดสดเอา น้องเดี๋ยวจะ เฮ็ดซุปบักมี่จ้ะ ยายป่นปลาก่อนเด้อจ้า นี่จะเป็นพริกป่นจะติดแดงอยู่สองช่องจ้ะของยาย ทั้งเทียช่องผู้ติดตามทั้งเทียมันก็ขึ้นเป็นเขียวทั้งเทียมันก็แดงแต่ว่า จ้ะ ยายบอกยายบอกกล้าไลฟ์สดแม่พี่น้อง ยายก็เฮ็ดเลย อันนี้จะเป็นบักมี่ที่ยายแกะไว้จ้ะ สามช่องจ้ะ จะได้แบบ โฆษณาจะได้แบบเลี้ยวน้ำคลิปเลี้ยวน้ำแล้วก็ตรงคุณคิดอะไรอยู่การเข้าถึงอะจ้ะมันติดแดง ยายก็เลย เฮ็ดเป็นถ่ายทอดสดเอาจ้ะ แนะนำจ้ะ ซุปบักมี่ยายจะใส่ งาน้ำเด้อพี่น้องจะได้หอมหอม อันนี้จะเป็นบักมี่ที่ยายแกะไว้จ้ะ นี่จะเป็นพริกป่นจ้ะเฮ็ดเป็นแบบถ่ายสดทอดสดเอาจ้ะเพื่อสะสมเวลา เพราะว่ามันมีช่องกันด้วยจ้า ป่นปลาก่อน ยายแช่มาไว้ตรงของยายอยู่จ้ะยายแช่มาไว้ของยายอยู่ เปิดเข้าไปเบิ่งได้จ้ะพี่น้องเพราะว่า น้องได้จ้ะ เฮ็ดซุปบักมี่จ้ะ ยายป่นปลาก่อนเด้อจ้า คนแนะนำจ้ะ ซุปบักมี่ยายจะใส่ งาน้ำเด้อพี่น้องจะได้หอมหอม อันนี้จะเป็นบักมี่ที่ย่ายแกะไว้จ้ะ สวัสดีจ้ะพี่น้องยายเฮ็ดกับข้าวกันด้วยจ้า นี่ตำพริกเลยจ้ะพี่ สวัสดีจ้ะพี่น้องยายเฮ็ดกับข้าวกันด้วยจ้า นี่ตำพริกเลยจ้ะพี่สามช่องจ้ะจะได้แบบ โฆษณาจะได้แบบเลี้ยวน้ำคลิปเลี้ยวน้ำแล้วก็ตรงคุณคิดอะไรอยู่ จะเป็นสองช่อง ช่อง การเข้าถึงจะติดแดง มีเมื่อคืนนี้ อันนี้จะเป็นบักมี่ที่ย่ายแกะไว้จ้ะ อันนี้จะเป็นบักมี่ที่ย่ายแกะไว้จ้ะ เฮ็ดซุปบักมี่สู้พี่น้องกินกันด้วยจ้า ป่นปลาก่อน นี่จะเป็นพริกป่นจ้ะ ติดแดงอยู่สองช่องจากของยาย ทั้งเทียช่องผู้ติดตามทั้งเทียมันก็ขึ้นเป็นเขียวทั้งเทียมันก็แดงแต่ว่าคนแนะนำจ้ะ ซุปบักมี่ยายจะใส่ งาน้ำเด้อพี่น้องจะได้หอมหอม การเข้าถึงอะจ้ะมันติดแดง ยายก็เลย เฮ็ดเป็นถ่ายทอดสดเอาจ้ะ พอกล้าไล่สดพี่น้องเลยเฮ็ดเป็น ถ่ายทอดสดเอา มีผู้ใดเป็นคือของยายบ่จ้า แต่ว่าช่องอื่นก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้อง จะเป็น นี่จ้ะ ยายจะเฮ็ดซุปบักมี่สู่กินจ้ะ ยายบ่ยายบ่กล้าไลฟ์สดแม่พี่น้อง ยายก็เฮ็ดเลยมีผู้ใดเป็นคือของยายบ่จ้า แต่ว่าช่องอื่นก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้อง จะเป็นแดงอยู่สองช่องจากของยาย ลางเทียช่องผู้ติดตามลางเทียมันก็ขึ้นเป็นเขียวลางเทียมันก็แดงแต่ว่าสดแม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดบ่กล้าไลฟ์สดคือยายอะจ้ะ ยายเปิดเข้าไปเบิ่งเพิ่นบอก เพิ่นบอกว่าให้อัน ถ่ายทอดแบบวิดีโอสดได้จะจะได้ไปไปสาม ปลาแดกใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง สดแม่นบ่พี่น้อง ผู้ใดบ่กล้าไลฟ์สดคือยายอะจ้ะ ยายเปิดเข้าไปเบิ่งเพิ่นบอก ใส่ก่อนจ้ะ ยายเอาผัก ใส่งาใส่งาน้ำจะได้หอมจ้ะ ยายจะป่นปลาดุกใส่ ตำปลาป่นก่อนจ้ะ ไปจะเฮ็ดซุปบักมี่สู่กินเด้อ ให้แบบเฮ็ดเป็นถ่ายทอดวิดีโอ แบบยายเฮ็ดนี่จ้ะ ยายก็เลยเฮ็ดลองเบิ่งตามคำ นี่จ้ะ ยายจะเฮ็ดซุปบักมี่สู่กิน สวัสดีจ้ะพี่น้องยายเฮ็ดกับข้าวกันเลยจ้า นี่ตำพริกเลยจ้ะพี่ ยายเอาผักก่อนเลยจ้า ป่นปลาก่อน ปลาแดกใส่จักหน่อยก่อนพี่น้อง นี่จะเป็นพริกป่นจ้ะ ตำปลาป่นก่อนจ้ะ ไปจะเฮ็ดซุปบักมี่สู้กินเด้อ การเข้าถึงอะจ้ะมันติดแดง ยายก็เลย เฮ็ดเป็นถ่ายทอดสดเอาจ้ะ ใส่ก่อนจ้ะ น้องได้จ้ะ เฮ็ดซุปบักมี่จ้ะ ยายป่นปลาก่อนเด้อจ้า คนแนะนำจ้ะ ซุปบักมี่ยายจะใส่ งานำเด้อพี่น้องจะได้หอมหอม น้องได้จ้ะ เฮ็ดซุปบักมี่จ้ะ ยายป่นปลาก่อนเด้อจ้า มีผู้ใดเป็นคือของยายบ่จ้า แต่ว่าช่องอื่นก็บ่เป็นหยังเด้พี่น้อง จะเป็นเราก็เป็นถ่ายทอดสดเฮาถ่ายทอดเทื่อเดียวเฮาได้สามอย่างจ้ะพี่น้อง ลองเฮ็ดเด้อจ้ะ ตำปลาป่นก่อนจ้ะ ไปจะเฮ็ดซุป